เนี่ยเออ
ย
ล็อกไว้แล้ว
เอาแสดงวันอาทิตย์ก็ต้องเปลี่ยนวง
เออ
ฮะ
ฮะ
ไม่เปลี่ยนแล้วจ้า
อะไร
ใช่เขาเขาที่แล้วเขาขิงไปแล้วว่าเขามีแหวนหกวง
ไม่เปลี่ยน
อ่ะมองกลาง
อ่าบอลตรงกลางค่ะ
ใช่
ครับ
เอาเริ่มน
เออ
ไม่เปลี่ยนอ่ะ
ะ
ไม่เปลี่ยนแล้ว
<laughs>
โอเคอ่ะวันนี้ค่ะมาร่วมงานค่ะเป็นไงบ้างคะแบบเป็นแฟนแบบหนังมา
ค่ะ
ใช่เราสองคนก็ถือว่าเป็นแฟนมาเวลพูดได้เต็มปากนะ
อยู่แล้วเปล่า
ใช่พูดได้เต็มปากเพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีหนัง
ของเล่นเต็มบ้านเลย
Marvel มาปุ๊บก็คือต้องจองเลยทันที
แล้วเราตื่นเต้นมากเนาะ
แล้วตื่นเต้นทุกครั้งคือรู้สึกว่าชอบมันมันมีกิมมิคในการที่จะแบบในในทุกๆเรื่องเนาะแล้วก็มีความตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันเนี้ยคือก็คือเป็นเอ่อ
เออ อืม เออ
The Marvels นะคะก็คือมีความพิเศษก็คือมี Captain Marvels แล้วก็
ใช่
มีพัก
พักซอจุนครับผมก็คือเป็นชาวเอ่อ
จู
เกาหลี
Asian เกาหลีนะครับผมก็ดีใจที่เอ่อเขาได้ไปรับบทบาทใน
ใช่ค่ะ
Marvel เนาะซึ่งก็มีน้อยน้อยคนมากๆนะครับผมยังไงก็ถ้าใครสนใจอยากติดตามก็ไปดูได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ
ใช่
เออจริงๆถ้าอยากให้เลือกเป็นในมาเวลเราอยากเป็นใคร
ค่ะ ใน Marvel เหรอคะ
เออ
เออให้คิมเลือกก่อนละกัน
ก็อยากเป็น
มาเวล
ฮะ
กัปตันมา
Captain Marvel นะคะ
กัปตัน
เวลโอเค
เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบแข็งแรงมาก powerful มากๆ แล้วก็แบบ เหนือมนุษย์อ่ะ
กลางลูก
เออ
ใช่ก็
เหมือนอะเหมือนเลยอะบี
เออ
เหมือนเออ
ใคร
เหมือนเหมือนมาก
เขาเหรอ
เออ
ใช่
จริงไหม
ไป
ฝรั่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไป
ไม่ความโหดอะ
โอ้เอ้า อุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ย
นี่ชมหรือ
อันนี้ inner มาแล้วนะ
ไม่ความแข็งแกร่งความแบบ
เออ
inner พลังอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
เออ
ตอบได้ดี
เอาจริงจริงจริง
เออ
เออ
ชมชม
อะไรอีกมากต้องเป็นอะไรอ่ะ
ครับ
อะไรพี่หมากอยากเป็นอะไร
ต้องเป็นซอจุนแล้วล่ะต้องเป็นคู่กัน
ซอจุนเหรอ ได้ครับ <laughs> ได้วันนี้เราก็แต่งตัวเข้าธีมของเขามาใช่
เออ
แล้วเขาก็
เราก็ชอบทุกตัวแหละ
คือโลกของเขาเนี่ยก็คือมีความแบบ แบบ happy เนาะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเป็นดาวที่ happy มาก
เออมีความ happy ใช่เขาก็เกริ่นเกินมาว่าเป็นดาว happy เวลาออกมาก็อาจจะมีเต้นรำร้องเพลงอะไรกันเพราะฉะนั้น
ใช่
เราก็เดาไม่ถูกเหมือนกันว่าในหนังจะเป็นยังไง
อืม
เออรอติดตามชมครับ
โอเค
อ่า
ค่ะเอาฮาโลวีนนิดนึงค่ะจัดเต็มทั้งคู่
อ่ะ
เอาแฟชั่นของคิมก่อน
เลย เออ
เซ็กซี่
ตอนแรกคิดว่าเธอคิดว่าแค่ถ่ายแบบแต่ว่าโอ้มันเคลื่อนไหวได้ด้วย
เออสุด
อ่ะจริงๆนะคิมอะไม่ได้ตั้งใจจะแต่งแบบจริงจังเลยไม่ได้กะจะจัดเต็มเลยอะค่ะ
อืม
ๆเออ
จริงๆจริงๆก็คือมีแค่คือวันนั้นน่ะเป็นวันที่เราจะปาร์ตี้กับเพื่อนๆเราก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคงั้นถ้างั้นก็แต่งตัวแบบฮอลโลวีนเลยละกัน
อืม
อ่า
ตอนแรกจริงๆจะข้ามอ่ะเหนื่อย
เออ
อ่าเหนื่อยทำบ้านทำ
เออ
เหนื่อยเอ
บ้านแต่งบ้าน
แต่ปรากฏว่าอ่ะพอมีจิบบี้กับพี่แจ็คก็จะจะน้อยได้
อ เออ
อ่
ที่ไหน
เอ
า
ล่ะ
อ
อ่า
เขาก็จัดเต็มใส่มิกชุดก็คือแบบมีสไตลิสต์ตากล้องอะไรมาเต็มบ้านเลย <laughs> ทีนี้
เออเออ เออ
ใครคิดธีมเออ
แต่สนุกนะกลายเป็นว่าชอบละ
กลาย
กลายเป็นว่าชอบนะผมว่าปีหน้านี่น่าจะต้องแรงกว่าเดิมละ
เออ
เออ
ใคร
เออ
ปกติพี่หมาก
เป็นคนคิดธีมถามก่อนคิด
คิดธีมเลย
ฮะ
ธีมว่าแบบคู่กันใครเป็นคนคิด
เอาจริงๆนะคะใครเป็นคนคิดธีมรู้ไหมคะ
เออ
ใครครับ
ยาย่า
อ่ะ
อืม
จริงๆ
แต่คู่เขาไม่ตรงธีม
ไม่ตรงปกด้วยก็คือคู่กันเองเหมือนมากันสองคน
คู่เขาไม่ตรงธีม เออ
อะไรอ่ะแมลงสาบเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าเพื่อนไม่บอกเลยว่าเพื่อนจะแต่งเป็นอะไร
มาก็ช้า
เออ
เออ
มาแล้วก็คลานเข้ามาในบ้านอ่ะ อะไรอ่ะ
เออ
ในส่วนของชุดคิมนี่คือเรามันมีภาพในหัวเลยหรือว่า
เออ เออ
มันเวลาเร่งด่วนเลยได้แค่นั้นหรือว่ายังไง
คือเราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากแต่งผีปีนี้เราอยากแต่งอะไรที่มันสวยด้วยแต่ว่าก็
เออ สวย
เออ
อยากจะเปลี่ยน character อะไรอย่างเงี้ยก็ถามย่าว่าแต่งอะไรดีอะแต่งอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วย่ามันก็แบบคือเก่งแบบอ่านเรื่อง goddess อะไรอย่างเงี้ยเยอะนะก็บอกว่า Aphrodite สิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยก็เลยไปดูดูดูอ่า
เออ
Aphrodite กับ Ares พอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็
เอ
อืม
จับมาแต่งด้วยเลย
อ
ซึ่งวันนั้นนะผมกำลังทำสวนอยู่บ้านครับ
อืม
<laughs> กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่อะฮะแล้วก็โดนลากเข้ามาในห้องแต่งตัวแล้วก็นั่นแหละจับโขกไป
ใช่
แป๊บเดียว
อืม
เออ
แต่ก็
เออ
รอเลย
ชอบนะตอนแรกเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะถ่ายเสร็จแล้วเมื่อไหร่จะถ่ายเสร็จ สักพักหนึ่งเรียกตากล้องไปถ่ายเดี่ยว
เออเออ
ไล่คิมออกจากเฟรม แบบเออไปไปไปเอาไปอยากถ่ายเดี่ยวอยากถ่ายเดี่ยว
ก็สนุกดีปีหน้าเอาใหม่ปีหน้าเอาใหม่ ปีหน้าเอาใหม่
อ่ะพี่หมากเห็นชุดไม่เห็นชุดเขาว่ายังไงบ้าง
อ่ะหมากหมากเห็นชุดเออยังไงบ้าง
เออ
เราเข้าไปคอมเมนต์เราค่อนข้าง
โอ้
เซ็กเซ็กซี่
ตกใจ
โอ้
สุดๆเออโป๊โป๊
โป๊มะ
โอ้
เลยเออ
หรือว่ามันอ๋อมันไม่ใช่เป็นการแต่งรูปคือมัน
ผม
โป๊เลย
โอ้
ของจริงเลย
เออ
ผมก็จริงๆมีรูปที่ยิ่งกว่านั้นอีก
เออแต่ไม่ให้ลงเหรอ
เออ
แต่ไม่ได้ลง
แต่ไม่ลงใช่โดนบล็อกไว้ก่อน
เออ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ แอบห่วงเนาะแอบห่วงเบาๆเนาะ
ไม่ได้ ก็ห่วงไง
เออ
เออ
เออเราเป็นอะไรเราเป็น ภรรยาของเขาจะมาปล่อยให้ใครมานี้ได้
โอ๊ย
อันอันนี้อันนี้เราขอสกรีนก่อนหรือว่าเขาให้ให้สกรีนเองคะ
เออ
ยังไงฮะ
เขาเขาช่วยเช็ครูป
รูปอะรูปอะรูปที่เขา
รูป
ก่อนหรือ
ลงอะ
เขาเขาส่งให้ดูก่อนใช่
เปล่า
ส่งให้ดูก่อนค่ะ
เช็คก่อน แต่ลงก่อนเลยไม่ถามเลยลงลงก่อนเลย
ที่มามอง
เออ
อ่ะแล้วพอเราเห็นแล้วเข้าไปเมนเรารู้สึกยังไงบ้างว่าโอ้ขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า สวยนะ
เออ
สวยครับก็ทำได้ดี
จริง
ทำได้ดี
อ่ะแล้วถ้าทำบ่อยอะทำอีกอะ
ภูมิใจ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 
เออถ้าทำอีกได้ไหม
ถ้าสวยแล้วทำได้ดีแล้วทำอีกอะ
บ่อยๆได้ไหม
ได้ได้ก็เราสกรีนแล้วครับเราที่เห็นทั้งที่เห็นทุกรูปนั้นก็คือเราสกรีนผ่านเรามาหมดแล้ว
จริงเหรอเออ โอเค เออโอเ
ได
ใช่ใช่
เออแล้วคิ
ค
้
มก็เป็นคนเชื่อคนง่ายก็ได้ค่ะถ้าพี่หมากอนุญาตหนูทำได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้
เออ
ก็แต่งงานแล้ว
เออ
เออ
เห็นว่าปีหน้ามีการลงขันด้วยนะพี่คิม
เราห่วงมาตรการที่มันแบบพอแต่งงานแล้วคือเขาแบบเต็มที่
เออ
ผมว่ามันอยู่ในขอบเขตแล้วก็มันไม่ได้ไป เขาเรียกว่าเอ่อไม่ได้ไปทำความลำบากให้ใครอ่ะแล้วก็
เออ
แล้วเราก็แต่งเป็น character เนาะ
ใช่มันไม่ได้เป็นสื่อไปในทางอื่นเลยอ่ะผมว่ามันก็เป็นคำว่าแฟนซีมากกว่าเป็นแฟชั่นมากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในกรอบหน้าที่การทำงานของเราเพราะฉะนั้นเราก็ตามนั้น
อืม อืม
เนาะมันก็คือ
อ่าแล้วถ้าในมุมในมุมคุณสามี
ครับ
ถ้าคุณภรรยา อย่างนี้ชุดอย่างนี้คุณสามีคิดยังไงในมุมนี้
ก็มากกว่านี้ไม่ได้แล้วไง
ใส่ไปเดินเล่นได้ป่ะ
เออไม่ได้
กล้ามันละ
เออ
ไปเดินไหนวะกลับไปเดินเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็
เออ
ก็เอาให้มันเหมาะสมถูกกาลเทศะครับผม
อ่าเออเออ
เออ
เอ
ไม่ใส่หรอก
เออเห็นไหมล่ะ confirm ไม่ใส่หรอก
ในมุมในในมุมภรรยาล่ะคะถ้าเกิดพี่หมากแบบว่าซิกแพคบ้างอย่างนี้ได้ไหมคะ
เออ ถอดเสื้อเดินอะไรเงี้ยเออ
เราจะห่วงเหมือนย่าเขาหรือเปล่าย่าเขาห่วงนะ
เออ
หรอนั่นห่วงแล้วเหรอ
ย่าเขาบอกว่าไม่ควรจะบ่อยๆมันรู้สึกว่าอืม
ปล่อยไป
หรอ
เออ
เฮ้ยของเขามีดีเขาก็ต้องโชว์ดิเนาะ
เออของเราอ่ะของเราอ่ะของเราก็ไม่น้อยนะ
ของเราก็ไม่น้อยหน้าเขา
เขาก็โชว์มาตลอดอ่ะ
อืม
ก็ไม่แพ้กันเนาะ
เขาก็
เออ
เออ
ก็เขาก็จะแบบแอบโชว์ตลอดเรื่อยๆอยู่แล้ว เมื่อไหร่ที่ฟิตๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถอดเสื้อโชว์
เอาเรา
ไม่ได้ห่วงก็ถือว่าแบ่งปัน
เออ
แต่มากกว่านั้นไม่ได้แล้วเหมือน
เจ้ากัน
อ่ะพอกัน
กัน
ครับ
อ่ะเริ่ม
เอาวันอาทิตย์
จะไปสุดที่ตรงไหนเนี่ยฮาโลวีนเนี่ย
เออ
วันอาทิตย์ว่าไงจะถึงแล้ว
อุ้ยกี่
ครับ
วันอาทิตย์ใช
วัน
วันนี้ดูคลายเครียดมากแสดงว่าทุกอย่างมันแบบว่า
่
นอนร้องแต่วันนี้ได้เลยไม่ต้องตื่นเต้นแล้ว
เราไม่ได้เครียดตั้งแต่แรกแล้ว
โอ้โหคิม
ใช่
อันนึงคิมเดี๋ยวคิมต้องย้อนกลับไปดูคลิปนี้เลยนะคะลูก
หน้าไม่ใช่อย่างนี้เลย
อ๋อ
ใช่ไงคิมต้องย้อนกลับไปดูก่อน
นะ หน้านี่
ไม่ใช่ งานงานที่โคโม่เครียดจริงค่ะแต่งานเนี้ยไม่
งาน
ไม่
เครียด
ใช่งานนี้คือ
เครียด
ใช
เราเราพูดเลยว่าเรามีเอ่อคนที่ทำเป็นมาช่วยเราเยอะมาก
่ ใช
คนที่เราไว้ใจมาช่วยเยอะมากผู้ใหญ่ที่เราเคารพเขาก็มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบทำให้เราสบายใจ
่ ใช่แล้วค่ะ
ได้มากๆเลยครับ
ก็คือทุกคนก็ตอนนี้ก็คือเวลาเขามีประชุมกันนะคะเขาก็ประชุมกันเองเลย จะบอกเจ้าสาวนอนอยู่บ้าน
เออ ก็คือบ่าวสาวเดินแจกการ์ด
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ก็ทำเท่าที่แบบ เท่าที่ทำได้แล้วมีเวลาค่ะ เพราะช่วงนี้ก็ทำงานเยอะเหมือนกันเนาะ
เออ
อืม
เราไม่ค่อยได้อยู่บ้านแล้วเราก็เพิ่งย้ายบ้านด้วยอะค่ะ มันก็เลยแบบยุ่งๆอย่าง
ครับ
เรียกว่าไม่ตื่นเต้นกันเลย
เงี้ยค่ะ
ผมว่าผมว่าเราเตรียมตัวมาดีอ่าเออเพราะเตรียมตัวว่าแบบจะเจอคนที่รู้จักแล้วก็เตรียมตัวว่าจะมาสนุกกันเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละมันมันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะครับ
ยัง เออ อืม ใช่ อืม
เตรียมเตรียมไม่ได้นอนเนาะเตรียมไม่ได้นอน
เตรียมไม่ได้นอน
ใช่
ต้องเตรียมใจ
<laughs> เพราะว่าน่าจะปาร์ตี้
นี่ก็
เตรียมปาร์ตี้
รอดูอยู่เหมือนกันว่าจะไปสุดที่ตรงไหน
เออ เออ
คือเหมือนงานนี้เราอยากจะ celebrate จริง ๆ กับคนทุกคนที่เรารักจริง
เออ
ๆเลยอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่เรียกว่าแขกเยอะมากแขกที่จะมาร่วมงานเยอะจริงๆ
ด้วยเออด้วยความที่เรามีคนรักเยอะกลัวไหมว่าขาเราจะแข็งยืนเป็นหน้า backdrop
เออ เออ เพราะว่าต้องเดินรับทั้งงานหรือเปล่า
เราน่าจะถูกฝึกมาเยอะแล้ว
<laughs>
ตอนนี้ก็ยืนนานแล้วเหมือนกันนะ ค่ะก็ก็นั่นแหละ
เป็นตีมอะไร เป็นตีมอะไร
สรุปธีมอะไรคะวันนั้นคือธีมวันแต่งงานคือธีมอะไรเอ่ย
อ๋อ
อ๋อ
close to nature
ซึ่ง
ซึ่งแปลว่า
แปลว่า
ทุกคนถามว่าเฮ้ย
ธรรมชาติอะไร
มันยากจังเลยมันยาก
อะไร
มันไม่ยากค่ะทุกคน แค่อะไรก็ได้ที่มันแบบเกี่ยวกับธรรมชาติ
ธรรมชาติเออ
ใช่อะไรก็ได้เลยอ่ะใช
จะมาเป็นนกเพนกวินก็ได้
่
ก็ได้
ก็คือยกกระเป๋า
ทำไมทำไมทำไม
จะมาเป็นต้นไม้ก้อนหินอะไรได้
จะมา
เออ
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ได้หมด
ทำไมทำไมทำไมถึงเป็นธีมนี้
แม่น้
คือเขียวเทา
คะ ทำไม
เขียวได้ทุก
เขียวน้ำตาลเลยได้หมด
ำทำทำไมถึงเป็นธีมนี้
คือที่ที่ที่จริงอะเราไม่ได้อยากจะเซตธีมแต่ว่าด้วยความที่งานที่แล้วอะเราโดนถามทุกวันเลยว่าแบบสรุปธีมอะไรสรุปอะไรเราก็เลยแบบอ่ะเขียนในการ์ดหน่อยก็ได้
ใช่
แล้วก็แบบอ่ะอะไรแล้วพี่หมากชอบธรรมชาติ ก็เลยแบบอ่ะ close to nature
ก็เลยได้คำนี้มา
อ่า
ครับ
อ่ะอ่ะแล้วชุดบ่าวสาวจะเป็นแบบยังไง
ต้องเป็นเขียว
เออออกแคมป์เลยมั้ยหรือว่ายังไง
ต้องเป็น เออ
ไม่
ต้องเป็นเดินป่าไหมไม่ใช่หรอ
ไอ้มันก็ต้องมีความสวยงาม
เออ
เออใช่ใช่ ก็มี
ก็หวังว่าจะดี
มีหลายชุดมีหลายชุด
วันนี้ชินกับคำว่าสามีภรรยายัง
ที่แรกเออโอเค
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะก็ยังความเขินๆอยู่
ที่บ้านเรียกอะไรคะที่บ้านที่บ้านเรียก
ฮะ
เรียกบีเหมือนเดิมหรือว่า
อะไรคะเออบีบีหรือว่ายังไง
เหมือนเด
เหมือนิเดิม
มเหมือน
ยังเหมือนเดิมเนาะ ยังเหมือนเดิมอืม
เออแต่แต่แบ่งหน้าที่กันลงตัวแล้วใช่ไหมว่าใครจะเป็นดูแลในส่วนไหนของบ้าน
น่าจะรู้แล้ว
ตอนนี้จ้างคนแล้วอ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ใช่ จ้าง
เหนื่อย
เหนื่อย
ไม่ไหว
ทำความสะอาดบ้าน
ตอนแรกนึกว่าจะทำเองได้แต่ตอน
ทำไม่ไหว
เออ
นี้ไม่ไม่ได้แล้ว
คิดผิดไหมกับการที่มันมีเนื้อที่เยอะขนาดนั้นรู้สึกว่าเราตื่นมาทำสวนเบาๆจิบน้ำชาอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นไหมภาพอ่ะ
ไม่สวนคือ ทำสวนนะ <laughs> ทำสวนคือนี่แบบตัวดำเลยอ่ะ
เออ
ใช่
ตอนนี้ก็เลยจ้างแม่บ้านจ้างคนสวนไปเลยเหรอ
จ้างมาแล้วค่ะ
อ๋อโอเค
ก็ให้คนมาช่วยดูดสระแล้วเพราะว่า
อ่า
ยังจ้า
ไม่นี่ไม่ว่างแล้วก็ ใบไม้อะไรร่วงเต็มสระเลย
อ่าใครแล้วใครช้อนเก็บอ่ะ
ก็จ้าง
ก็จ้าง
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วเราสองคนหน้าที่ในบ้านคือ
คือไม่ท
ไม่มีแล้ว
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
โอ้
เลี้ยงหมาเลี้ยงหมา
ำหมาหมา
ตกใจแล้วว่าเลี้ยงหมา
หมายัง
ฉันกรีดนำแล้วตอนนี้
ลูกชาย
ครับผม
เมื่อกี้
อ๋อก็คือ
ลูกชายค่ะ
ตกใจหมดเลย
เลี้ยง
เลี้ยงลูก
พาดหัวไม่ถูก
ใช
เลี้ยงลูกลูก่ยังแบบไม่ชิน
โอเค
ลูกไม่ชิน
แสดงว่างานบ้านทุกอย่างก็จ้างแม่บ้านหมดแล้วอาหารการกิน
เออ
ใช
ล้าง
ไม่เราก็ช่วยเขาเราก็ช่วยเขาเราก็ทำอยู่
่ แล้วก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้แต่ช่วงนี้เรายุ่งไงคะ
อ่ะไม่งั้นคุณคิมด้วยความเป็นแม่บ้านเราทำอะไรให้คุณสามีเรา
เออ
โหคิดนานจังเลยอะ
กินนาน
อุ่นข้าวให้กิน
เออ
เอามาคิดว่ามื้อไหน
หมากหมาก
มือไหนนะ
อะไรนะ
อุ่นข้าวให้กิน
หมากกินหมากกินนานกว่านะ
เหรอ
อุ่นอาหารคลีนให้กิน
อืม
แค่นั้นแหละ
อ๋อมีโควต้าแค่นั้น
เข้าไมโครเวฟ
เออ
ไม่ได้ทำอะไรเลยเอาจริงๆเราแทบจะไม่ได้อยู่บ้านเลยอะ
ที่สุดก็พูดเอง
ก็เดี๋ยวรอว่างๆเนาะแบบว่าเวลา
เออ
รอหลังงานแล้วก็เดี๋ยวจะจะได้เต็มรูปแบบ
ลงตัว
อ๋อแม่บ้านเต็ม
ไง อ่า
โอเค
พี่หมากคาดหวังไหมคะ คาดหวังไหมคะ
ไม่คาดหวัง
คาดหวังอะไรจากภรรยาคนนี้บ้างว่า
โอ้ยไม่นะครับเขา ไม่ครับ
ไม่คาดหวัง
ไม่ให้กำลังใจหน่อยเหรอ
ผมแค่โชคดีที่สุดในโลกแล้วแค่นั้นเองครับ
เออ
น่ารัก
แค่นั้นแหละ
สุดๆเอ
ขอโทษที่พี่ถูก
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
อ เออ
โอเค
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
เออขอบคุณนะ
โอเค
อินเสิร์ตนะจ๊ะ
คะ
ค่ะ
ไม่คาดหวังไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้
ไม่คาดหวังเพราะว่าดีที่สุดในโลกแล้วจบละตอนเนี้ย
เออ เลิศ
ครับ